สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะส่องกินไปเลาะไปพี่น้องวันนี้สามสิบเอ็ดธันวาพี่น้องวันเข้าดาวค่ะกินหรือยังในอย่างพี่น้องค่ะ
เจ้าโทรศัพท์อ่านเม่นบ่
มาค่ะ
เอ้าสิบ่เห็นเบี้ยติ
บอฉันอัดวิดีโอซื้ออัดวิดีโอป่ะนั่น
เรื่องเรื่องหมองแดงๆ
มันแลนป่ะสัน
เหรียญ
เออได้แล้วก็แม่เว้ย
แต่ว่าห้าม
แล้วคุณเอิดเบี้ยได้น้ำตาลเย็นตก ถ้าหนูไปเซเว่นไปตามยังไม่เห็นมันเป็นเรื่องสร้างเนาะ
คือแม่นเนาะ
เบียดฉันแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ้ายมันกี่ทีคือไผอะกี่
อายมันบ่ บ่อายมันบ่ขี้ถี่พี่นางมันขี้ถี่
ที่นั่งบ้านยังล่ะ
น้องโต
เอาพี่ไม่อีกที
อันมาดอก
มันจะหัดอดทน
ฮะ
เอาถ้าหัดอดทน แล้วเด็กต้องนิมนต์
อิหยังวะ
บ่มีหรอก
พี่บาบ่ะ
ตอนนี้ตรงนี้ม่วนเขาอยู่เฮียนดิ
โอ้
มาค่ะมุเจ้าค่ะพี่น้อง
วันนี้คุณนายใหญ่นะคะ
พี่อาทายมาจองก่อนพะนะบอกผัวได้ยิง
ผัวบอกแล้วเสียมาเป็นสอบ
เดี๋ยว
ผัวเราได้ใจให้อยู่ตอนนั้นยังไม่กี่แพงทาน
มันแม่บริยิงมันเอานั่งกันนอกมาน้ำสิ
น่าเสียบ่
มันก็นอนแน่นอน มามา
อืมผักมันหลาย ก็ดีครับคือเรื่องในอย่างนี้เนาะมันถือว่าเขาจะบริการส่งเนาะมันถือว่าพอยุลามันเต็มแล้วเมื่อไหร่เนาะพอคนกินแต่แต่อย่างนี้แล้วยิง
และอีกอย่างนะคนทำมันขี้ข้านได้เรียกกินอะไรกันแล้วเข้าใจปะ
อืมไม่งั้นเสียบ้านที่อยากตอนสิเยอะจอบ
สิมางอมเฮ็ดหยังพูดหากินหากะซ่าอยู่หันบ่ได้เลีย
อืม งบลงก็เตรียมไว้ตะเวนเต็มเป็น
แม่นบ่หั่นน่ะจะว่า
ตั้งข้าวเดียวมากความเลยเขาตักไว้แล้ว
เรียกสูตรลายสไลด์มาเลยนี่สูตรใหญ่สูตรยังบ้าง เพราะมันหูจะต้องหูจังก็จะหูจังอีดอกมันคนหลาย
อือเย่มึงเอา
พอแล้วเสียนมันหลายแห้งแล้ว ถ้าไปเขาดาว ไอออดว่า โอ้ยมองไป
ลูกชายเพิ่นเอาเมียบ่
ไป
นู่นแหละ นายทุนใหญ่
พวกใช่ในหลาน ว่าเขาบ่มีบ่มีพ่อมีแม่บ่เอ้ยสิจะต้องผูกแขนธรรมดา
ผู้หญิงน่ะบ่มีพ่อมีแม่
ว่าซั่น พอแห้งแล้วบ่นี่ค่ะแต่ตอนโทรหาฉันหั่น
แน่ ต้องหาอะไรล่ะเฮ้ย
โอ้กูกูกลัวกูเมากูมา
ต้องหายายตูนว่าเขาว่าจังไดแน่
พี่กินละมังสามสิบกีบเนาะ รสชาติที่จีบมาขัด ไม่ใช่รับประหลาดรสชาติที่จีบ
งัวมา
อืม
งัว งัวกินงัว
เห็นบ่พี่สองแพ็กอยู่
ยัง
เอามายำก็แซ่บเลย
อืม
ร้องเพลงบ่ม่วนเนาะซุมื้อ
ต้องแบบฟังอย่าต้นร้อง ตายไปเลยค่ะ ไอ้ต้นร้องเกินนี่เงียบเบิดเลยบัดนี้
อืม อันนั้นพวกแบบไม่ทำว่าฉันโซฟาหรอวะ มันอยากกินเน้นมะเขือน่ะ
ทำไมเธอไม่โทรหาฉันนะสันใหญ่เขาเรียกว่าเขาเห็นเจ้ายากมีแขกเขาเลยบ่โทรว่ะ
เนี่ย
ไม่ทัน
มาพี่น้องมาจะมาซื้อของเซเว่นแล้ว
เออว่าตอนรับพี่สะใภ้เขาก็เลย
แล้วจะเล็กกินมาใส่ผ้ากันออกไปซื้ออัน อันนี้ของ
เขาก็เลยประกาศโทรเขาว่าอย่ารบกวนเราเนาะความหมาย
อืม
กาว่าแขกเราเมื่อยังสิโทร จิ้มเลือดน่าเข้มข้นตลอด
อันมีแต่หมูมาเล่นเนี่ยนะมันแข็งแล้วยังเดินนะมันก็ปั่นมากัน
เออหมดมันแข็ง
อืมไม่มีซ้ำ ซ้ำสัตว์
มันเหลืออยู่อันจามซ้ำ ขอยเอามาห่อมาอยู่
เราไม่เนี่ย
นี่เกือบมันขานั่นเนาะมันขางัวมันได้
โอ้ย
เออลืม เริ่มก็เลยเศร้า
ก็เย่ นอคะ
อย่าไม่รู้เรื่องค่ะ
หลานได้เตะ
อีหยังวะ
เนี่ย
ทานบ่ดีเนาะอหย่างแต่ละ
แต่แล้วของผู้ใดดึงขึ้นน้องข่อยผู้หันเส้นผมบ่สู
นี่จ้ะ
โอ้ยมีแต่หนวดกุ้งหั่นล่ะ
นะฮะ
เออหนวดกุ้งด้วย
เอาเดี๋ยวบ่ได้จัง
ฉันก็ว่าอยากอันนี้ ก็ว่าอยากอ่ะ อ๋อ อ๋อแต่มีแฮมอยู่ มันมีแฮมกับเด็กกล่องกับแหนม ไม่แต่ว่าเขาไม่คนเหนียวนะเอาไปแต่คนเหนียวไม่คนจะกินคนเหนียวกับแหนมหรอก
อ้าวจีเขาใช้ใครอยู่ไหม
ตามถุงเนี่ยเฮียนสั่งว่ากาไว้
อ้าว
ไปแล้ว
ทุ่มครึ่งแล้ว
ผัวจะรับเข้าบ้านง่ายเหรอเอี้ย
อ้าวเพิ่นอยู่ไสซั่น
พาที่มาเซเว่น
บ่เรือนใหญ่ติอันที่ว่าลูกขายเรือน
อยู่เรือนใหญ่พวกอ้ายท่ากับอีหยัง
อืม
ย้านบ่คล่องบ่คือ มันมาสะอยู่นี่โลดเป็นหยัง
เอาผัวก็สิว่า ปีใหม่ก็บ่อยู่เรือนเอาอยู่ซะก่
ปีมาหากันอยู่และเด้
อน อยู่ซะเกิน
ไม่จะต้นน่าจะว่าบ่เนาะ
อืม
คนสิไปล่างไว้ก็บ่อยู่นี่ล่ะ
เกิน ลูกก็เลยสิมาเพราะว่า สิ้นปีสิมาหาอาว่าอาอยู่บ่ดอก แต่ว่าอาสิอยู่พอไปเรือนสิมีชัยสองมื้อละ เขามีหัวหยอง
ตะกี้เขาไปกินน้ำยาเขียวได้กี่ เขาแคลโกงเขาปวดแคลดู สู้นี่ค่ะพี่อย่างนั้นมันเขาเรียกมันยำอย่างเดียว ไอ้ตอนอัน
ค่าฟิล์มมันสิตกแผ่นละสองร้อย
อันนั้นเจ้าอันรู้จักเทียบะแบกเกตจะรู้จักเทียบะ
ดูตัวที่แหลกก็โดนแล้วยังไม่โดน
จักโต
ตัวเดียว
เปลี่ยนฟรีเห็นปะ
ดูแต่ยำซี้นแห้งแต่พู้นล่ะ
บ่แล้วอืม
เนาะ
อืม
ห้าร้อยบ่
อืมสี่
ของเธอหลุดบ่
มันบ่ค่อยรู้มางานได้อย่างบ่เห็นแห้งอีหลี
ยำซี้นแห้ง
มันแข็งเพื่อนคือจ้ะ
ฉันนี่แหละ
อืม อืมบ่เชื่อ
สิ้นแห่งคำละห้าร้อย นี่เดี๋ยวที่เหลือมา
อืม
ที่เหลือมาก
แค่คือเฒ่านี่มีสมบูรณ์มาหลวง ไอ้ผู้เราก็อยากอยากออกไปทงขาด
ต้องใส่ ไปไปหน่อย
หน้าพระเอกจอม
อืม
ปีหน้านี่ปีอีหยังฮึ
เขาจับสลาก
งูบ่แย่ งูเล็กเหรอ
ยังไง มันปฏิทินตัว เอาไข่
ไข่ต้มบ่
อืมต้มมื้อเช้าน่ะ
สวย
เนื้อย่างเนื้อใจ อืม อืมต้มมันก็คือกันแหละ อุ่น อุ่นค่ะ มันเคยกินปลาดิบไปทีบ่
คือไส
ค่อย มันปลาดิบดิบดิ
ปลาลีดิ
เอาไปเพียงไว้เอา ยังก่อน
อันนี้ก็ลองกัน
ฮะ
ใคร
เอาอุ่นไหมมันสุกแล้วไหม
ปูน
มาใส่อย่างจะฟ้องคันบ่ใส่ใจจะฟ้องก็เอาลงเลยเพราะว่า คลิปกันน่ะ กันน่ะ มัน แม่ละคุณนาย
พันมันจะติดด้วยค่ะ
กันน่ะ มันไลฟ์สดใช่ไหมกูไปแคปหน้าจอมาแคปหน้าจอมากูก็เลยกลายเป็นคนแรกที่มาลงในเฟซบุ๊กใช่ไหมมันก็เลยบ่มีลิขสิทธิ์เพราะ
เอาโทษมาอย่างโทษมาอย่างก็บอกอยู่นะ
ขี้ยายสอนกัน
ว่า
ฮะ
ขี้ยายสอนกันอยู่
หาสอนให้ยังเทอยู่
เอาสอนกันเขาสอนกันมาแล้วสก่อน
ท่าน
กูบ่ไลฟ์สดให้นางแน่
เขาทำอยู่ค่ะเขาอัดคลิปอยู่ค่ะ
แล้วค่ะกูยอมค่ะครีเอเตอร์ใหญ่ค่ะ
เตรียมค่ะเตรียมค่ะรอเจอค่ะ
กราบสามครั้งค่ะ เออแป๊บนึงค่ะสักสองทุ่มแหละนี่ก่อน
ค่ะ
อยู่นั่นเลยไม่ต้องมาค่ะ นอนแซ่บบ่
อืม
เสียงบ่เสีย
เอาว่าเป็นไหนวะ
เผ็ด
ต้องกินดูให้บ่พี่อ่ะ
มันบ่นัวบ่เนี่ยล่ะ
อืมต้องกินดู
รสดีเอาอยู่บ่
บ่ ไปทำงานหนัก
เบาหวานค่ะยังไม่มีไตหรอกค่ะยังเป็นเบาหวานนะคะ
กินแล้วเวียนเนาะ มื้อนั้นลุกบ่ได้มา <laughs> ตัวเนี่ย
ว่าเงี้ยนอนเลย
ไม่โดนคือกัน
นอนเลยค่ะ
ผู้ขี่นำหน้าน่ะแหมอ้อย
อืม
ลงคลอง
ต้มไข่
เอาคือเผ็ดแห้งให้น้ำจิ้มแห้งกินแห้งเผ็ด
เผ็ดเนาะ
เออ
ฉันก็เผ็ดว่าจะเธอ
แต่เผ็ดคือข่อยบ่
เผ็ดเลยเนาะ
บ่
ฉันเผ็ด
แห้งกินแห้งเผ็ดไหม ไม่แม่นแม่นล่ะติ
อากาศ อั่น ดึกมาสิเย็นเดะนี่ มัน มันมีหมอกแล้ว แต่ก่อนบ่มีหมอก
เห็นไหมเย็นแล้วมันเลิศนี่เนาะ
หือ
เขาเลี้ยวจากคุณพ่อเลยนี่
อ้อ
อืม
อืม
มื้อคืนนายฐานมาอยู่บ่อ้อย บ่
บ่
แล้วท่านมันทมค่ะกับหมอมบา
ถือไว้ก่อนล่มได้ยังไง
แกไอ้กีใส่สิ่งดิ่งว่าแม่น้ำล่างบาท
บ่เคยกินไงค่ะ
สมมุติว่าเพลงมาใส่
อืม
เนี่ยอย่างหน้าบ่
อืม
สีน้ำปลาลงฮะเจ้านะ
มันก็เห็นติ
อันนี้คือพุงเพชรก็คือแย่ คือว่าอยู่ห่างข้องรถมันจะว่าบ่แย่
หือ
รถสายคือกันนะ
อืม
พอจะไหม
เนี่ย แล้วพี่คนก็สูงสูงแห้งผล
พักพวกอีหยังคือเป็นน้ำอีก
แก่
แกมันเป็นล่ำ
บ่
แก่ชรา แก่ชรา
อะไรที่แก่ก็อยู่กับฝั่งคนแก่นะคะ ผักบุ้งค่ะ ใครว่ามันจะบ่มือนี่
อ๋อ
ยิ้มบ่
อืม
มาหลาคอนมาเนี่ย
อืม
ไปแล้ว
ชออายอ
ก็เอาไปตาย
เอาตัวหนากุ้งบ่
ใส่บาตรไปถามหลวงพ่อ
หลวงปู่สันบ่เขากำมาสิเต
กินเก๊กฮวยก็บ่แซ่บนี่ มันเป็นจืดๆจั่งใดมันบ่เข้ากันเนาะมันจะว่าบ่
อืม
นี่ในบุนี่กินน้ำนี่แหละน้ำ
บ่บ่บ่เย็นมันบ่มันบ่เย็น
โคคาโคลานี่แหละฮะ อันนี้อะ
นี่ล่ะ
เดี๋ยวหนาวหนาวหนาวลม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 ส่งท้ายปีเก่าต้อนส่งท้ายปีหกสิบเจ็ดต้อนรับปีหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะ
ตะกี้อันนี้ดังๆดินี่
อยากไปอืมอ่ะพี่น้องค่ะ
เนาะ
พอกันไหมอัน ปีหน้าพี่น้องค่ะมุเจ้าค่ะฝากพี่น้องกดติดตามกดซับให้หน่อยนะคะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรนำนะพี่น้องมุเจ้าค่ะไปกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เอาล่ะ
ไปแล้วค่ะ
เนี่ย
<laughs> ไปแล้วค่ะอ่าเป็นเจ้าไม่ดีใจเป็นเจ้าไม่ดีใจ
บ๊ายบายแล้วบ่